สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมโอวัลตินนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนนี้เติมไปแล้วนะครับผม 20 โค้ดเท่ากับ 20 กล่องนะครับ ก็จะได้ 10 กล่องนะฮะเปิดเพิ่ม 7 กล่อง พบกล่องพิเศษนะครับ 1 อันโอเคนะครับผมเปิด red box 7 กล่องการันตี golden box โอเค กล่องที่ 8 ไปเราเปิดทีเดียว 7 กล่องเลย ไปดิรออะไรอ่ะ ได้เหรียญโอวัลติน 3 อัน ไฟอ่ะสงสัยกลัวร้อน <laughs> ได้เข็มทิศด้วยเปิด golden box ไปดิ รออะไรอ่ะ ไอ้สอง รออะไรอ่ะ รออะไรอู้ได้เสื้อครับ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว เหลืออีก4 point ครับ เดี๋ยวเปิดไปเลยฮะนะครับผม โอเค ไปเลย โอ้โห ได้เหรียญโอวัลตินอีกแล้ว ได้เหรียญโอวัลตินอีกแล้วเดี๋ยวเติมเพิ่มแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกัน